สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำคนแบบเอเลี่ยน
ตอนแรก
กดไปที่ Mod Editor รอแป๊บนะจ๊ะ เครื่องค่อนข้างช้า
โอ้เข้าแล้ว
จากนั้นกดไปที่ Create New เลือกไปที่ Living เอาตัวไหนก็ได้นะจ๊ะ โอเค เราก็เลือกแตงโม กดไปที่ Set Human Setting
ตรงนี้จ้า
ตรงนี้ข้างบนจะเป็นสีตาตอนตาย เอาละเลือกสิรีบๆเลือก โอเค อันนี้เราก็จะปรับเป็นสีอะไรก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ปรับข้างล่างตรงนี้ เราจะปรับให้ตอนตายเป็นสีดำ สีขาวสีดำสีอะไรก็ไม่รู้เร็วๆปิด แล้วก็อันนี้คือสีเลือด กดไปที่ select แล้วก็ที่ blood color กดไป อันนี้คือตอนที่เลือดออกมันจะเป็นสีอะไรก็ได้ตามที่เราเลือกเลยนะจ๊ะ
เราเลือกสีขาว
เราก็จะเลือกให้เป็นสีขาว
แล้วจากนั้นเราก็
กดไปที่ set item setting เพื่อไปตั้งโปรไฟล์ของตัวโหมด
แล้วก็ตั้ง
จากนั้นเราก็จะไปตั้งโปรไฟล์ของตัวละครของเราก่อน กดไปที่คำว่าโหลดนะจ๊ะ
ขอตัวไปรูปเลือกรูปภาพแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
เมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้วเราก็กดตั้งชื่อตัวละคร กดไปที่คำว่าข้างหลัง name อ่ะฮะเราก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ เราจะตั้งชื่อว่ามนุษย์ห้า
โอ้ยเร็วๆหน่อยสิรีบกดจะอะไรนักหนาโอเคพิมพ์แล้ว
เอาจริงชื่อจะตั้งว่าอะไรก็ได้นะทุกคน ไม่ fix พอเสร็จแล้วกดที่คำว่า
แล้ว
save แล้วมันจะขึ้นคำว่า save แล้วเราออกไปเล่นกันจ้ามันจะได้ตังค์ก็จะแบบ
ตูมันได้แน่นอน
เลือกด่านเลือกด่านนะจ๊ะเข้าไป
รอแป๊บนึงมัน
ดำอยู่โอเคเข้าแล้ว จากนั้นเลือกตัวที่เรา save เรา save ไว้หลายตัวเลยแหละเราตั้งสีตาตอนตายเอาไว้
เอาไว้
เพราะฉะนั้นเราต้องมายิงแป๊บหนึ่งเราออกมาหลังจากนั้นพอออกมาครบแล้ว
ก่อน
เร็วๆสิรีบๆกดไปที่ปืน
รอแป๊บนึงโยน นี่เน่
เราจะมาเริ่มทดสอบจากตัวนี้กัน อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือปืนอะไรก็ได้
ปืน
อันนี้ปืนแรงสุดเลยใช้อันนี้มั้ง
ยิงยิงยิง
ยิงยิงยิง เห็นไหมเลือดกลายเป็นสีขาว ตอนตายก็ตายเป็นสีดำจ้า
สำเร็จจ้า
ตุยโอเค เอาตัวนี้ดู โอเคเรายิงนี่แน่ ยิง
ยิงยิง
ยิงยิงว้าว
ยิง
ยิงยิงอีกสังเกตได้ว่าเลือดตัวนี้เป็นสีชมพู
ยิงยิงยิง ยิงยิง ไม่มีใครแบ๊วสักคนเลยนะ
เอาล่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับใครที่ชอบ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม
กด
อย่ามาดูเฉยๆนะจ๊ะ อย่าลืมทำด้วยล่ะ